พึ่งพาความสงบเป็นส่วนมาก ส่วนความวุ่นวายอะไรต่างๆ ต้องกำจัดออก ให้ได้ ในช่วงปฏิบัติในเวลาปฏิบัติเป็นสิ่งสำคัญ แม้เราจะอยู่คนเดียว จะอยู่กับหมู่คณะก็ตาม เราต้องยินดีในความสงบเข้าไว้ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็พูดต่อเพิ่มเติม ในส่วนที่ว่า ปราบ การปราบ ปราบ การปราบภูตผีปีศาจให้สงบ ยิ่งเราทำไปทำไปปฏิบัติไปปฏิบัติมาเนี่ย บางทีแทนที่จะสงบมันก็ไม่สงบแน่ แทนที่จะสงัดก็ไม่สงัด สงบก็ไม่มี สงัดก็ไม่มี มีแต่ฟุ้งซ่าน มีแต่วุ่นวาย แม้เราจะไปอยู่ในห้องคนเดียว ก็ยังฟุ้งซ่านวุ่นวาย หาความสงบไม่ได้ เพราะถูกภูตผีปีศาจเล่นงาน ถ้าเราไม่รู้จัก วิธีการแก้ไข หรือไม่รีบแก้ไข เราก็วุ่นวายตลอดไป ไม่สามารถที่จะสงบสงัดได้ ฉะนั้นจึงจำเป็นต้องรู้จักการปราบ ต้องมีวิธีในการปราบ ปราบภูต ปราบผี ปราบปีศาจ ปราบภูต เราก็ต้องรู้ว่าภูต เมื่อรู้ว่าภูตก็อย่าไปหลงภูต แม้แต่ผีก็เหมือนกัน ถ้าเรารู้จักผีก็ต้องปราบผีให้ได้ ถ้าเราไม่รู้จักผีก็ไม่มีวิธีการที่จะปราบผี แม้เรารู้จักผีแล้วก็ ไม่รู้จักปราบ มีแต่ไป เตลิดเปิดเปิง หรือถูกหลอนไปเรื่อยๆ ผีเนี่ย ผีมันจะล่อหลอกล้อนเราไป ทุกคนทุกแห่ง จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน ทำพูดคิดผีมันก็ก่อกวนตลอด ไม่มีคำว่าหยุดเว้น แม้เราจะนอนผีมันก็ยังหลอน แม้เราจะลืมตาผีมันก็หลอนหลอก เพราะเราไม่ปราบผี แม้แต่ปีศาจก็เหมือนกัน ปีศาจก็จ้องเล่นงานเราอยู่เรื่อยๆ ทั้งกลางคืนทั้งกลางวัน หลับ ก็เล่าร้อน ตื่นนอนก็ ลุกลนเนี่ย เพราะว่าถูกปีศาจเล่นงาน ฉะนั้นเราต้องปราบให้ได้ ถ้าปราบไม่ได้แล้วก็ ถูกหลอกถูกหลอนไปเรื่อยๆ ในสิ่งที่มันเป็นภูตผีปีศาจ เพราะฉะนั้นภูต ดินภูตน้ำภูตลมภูตไฟมันเป็นธาตุ เป็นแค่เพียงธาตุสี่เท่านั้น อย่าไปหลงภูต ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ก็คือร่างกายของเรานี่แหละ ร่างกายของเรามันเป็นแค่เพียงภูตทั้งสี่ประชุมกันอยู่ ประกอบกันอยู่ ไม่นานนักเขาก็กลับ ไปสู่ธรรมชาติ กลับไปสู่ธรรมดาของเขา มายังไงก็กลับไปอย่างนั้น จะคงที่คงทนคงเดิมก็ไม่ได้ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเนี่ย ใจมันเป็นอยู่เหมือนเดิม ผมขนเล็บฟันหนัง ใจมันเป็น ผมขนเล็บฟันหนังอย่างเดิม คงที่คงทนก็ไม่ได้ น้ำเลือดน้ำหนองน้ำลายน้ำมูกน้ำเสลด ใจมันคงที่คงทนคงเดิมก็ไม่ได้ ลมต่างๆก็เหมือนกัน แม้แต่ไฟที่มันเผาผลาญ ร่างกายของเราให้แก่ลงแก่ลงทุกวันเนี่ย ให้แก่ให้เจ็บให้ตาย ไฟธาตุไฟอันเป็นภูต เผาอยู่ ในร่างกายของตน นอกนั้นก็ไฟที่มันเกิดจากใจ ไฟที่มันเกิดขึ้นในใจของเรา ไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ ก็เผาอีก นอกจากไฟมันเป็นธาตุ ไฟธาตุดิน ไฟธาตุน้ำ ไฟธาตุลม ไฟธาตุไฟเนี่ย มันจะเผาอยู่ ในร่างกายนี้ก็แล้วเป็นปกติของเขา แต่ไฟที่มันเผาใจของเรากับไฟคือราคะนี่แหละสำคัญ เวลาทำไปทำมาราคะมันเกิด ปฏิบัติไปปฏิบัติมาราคะมันเกิด เกิดความกัดกุม เกิดความรุ่มร้อน ยืนเดินนั่งนอนไม่เป็นอันสงบสักที เพราะราคะมันกัดกุม ตัณหาราคะอารตี เกิดความอยาก เกิดความ ยึด เกิดความอยู่ อยากยึดอยู่ ในไฟที่มันเป็นราคะโทสะโมหะ นะ บางทีมันก็ทำให้เราเกิดความเล่าร้อนแสบเผ็ด เกิดความไม่พออกไม่พอใจ เรียกว่าไม่ชอบใจไม่พอใจ เป็นไฟ ไฟโทสะ แม้แต่ไฟโมหะคือความหลงก็เหมือนกัน ไฟคือความหลงนี่ก็สำคัญมาก ถ้าเราขาดสติ ไม่รู้กาย ไม่รู้เวทนา ไม่รู้จักจิต ไม่รู้จักธรรมเนี่ย พอขาดสติทางกาย ไม่รู้กายตามความเป็นจริงก็หลงกาย พอขาดสติไม่รู้จักเวทนาก็ไปเพลิดเพลินจมอยู่กับเวทนา บางทีมันก็สุข บางทีมันก็ทุกข์ บางทีมันก็เฉยๆ ในเวทนา ถ้าเราไม่รู้เวทนา มันก็ไฟโมหะมันก็ ครอบงำทันที แม้แต่ไฟ ที่ทำให้เราหลงเข้าไปก็คือจิต นะพอไม่รู้จักจิตว่ามันคิดมันรับมันจำมันคิดมันรู้ อะไรมันก็พาให้เราปรุงแต่ง ปรุงแต่งอยากเป็นอยากได้อยากรู้อยากเห็น อยากจนไม่มีคำว่าหยุด หยุดไม่เป็น พอหยุดไม่เป็นก็ไปตามความคิดความ รู้ความเห็นต่างๆนานาประการ โดยไม่พิจารณาถึงความ จริงแท้ถูกต้อง พอขาดสติ ขาดสัมปชัญญะพิจารณาให้เห็นถึงความจริงแท้ถูกต้องดีงามแล้วก็จิตมันก็พาเรา คิดไปเรื่อย เพราะว่าจิตมันคิดไม่มีคำว่าหยุดจิตมันคิดไป นั่งก็คิดยืนก็คิดเดินก็คิดนอนก็คิด คิดไปคิดมา โดยเฉพาะเวลาเราอยู่คนเดียวนี่แหละ อยู่คนเดียวมันจะพาเราคิดไปสารพัดเรื่องราวคิดถึงอดีตบ้างคิดถึงอนาคตบ้าง คิดสับสนวุ่นวายกับปัจจุบันบ้าง พอคิดไปคิดมาเมื่อขาดสติเข้าไปกั้น ไร้ซึ่งปัญญาที่จะไปตัด ไม่มีคำว่ากั้นไม่มีคำว่าตัด ไม่มีคำว่าละ ไม่รู้จักตัดไม่รู้จักละไม่รู้จักปล่อยวางเนี่ย มันก็พาเราคิดไป สารพัดอย่าง พอคิดไปคิดมาก็หลงความคิดแล้วก็เนี่ย พอหลงความคิดความคิดมันก็พาปรุงแต่ง รู้แล้วเห็นแล้ว เห็นนั่นรู้นี่เห็นนี่รู้นั่นไป บางทีมันก็มาหลอนเราก็เนี่ย หลอนว่าต้องทำอย่างนี้นะต้องปฏิบัติอย่างนี้นะ บางทีก็พาปฏิบัติให้เราแบบ เขาเรียกว่าเบรกไม่อยู่ พอเบรกไม่อยู่บางทีมันจะทำให้เบรกขาด เบรกขาดหรือไม่ เรียกว่ามันไปไม่ตรงทางมันจะพาให้เราไปนอกทาง ไปผิดทาง เพราะความคิดทางจิตเนี่ยมันจะคิดไป จนไม่รู้จักความคิด คือหลงกลของความมายาของความคิด หลงเล่ห์กลมายาของความคิดอันมีกิเลสตัณหามัน ล่อหลอกเราไป กิเลสที่มันมาทางตา ตัณหาที่มันเกิดขึ้นในจิต กิเลสที่มันเกิดขึ้นทางนอก เกิดขึ้นภายนอกกิเลสที่มันเกิดขึ้นภายใน มันจะล่อหลอกจิตใจของเราไปตามความคิด เพราะฉะนั้นเราต้องระวังความคิด อย่าไปหลงความคิด พอมันคิดก็ต้องละความคิดให้ได้ รู้ความคิดให้ได้ คิดก็สักว่าคิด พอมันคิดแล้วมันก็ไปตามหลักความจริงแหละ คิดแล้วมันก็ดับลงเนี่ย ไม่ใช่มันจะเกิดขึ้นตลอดคืนตลอดวันเสมอไหร่ เพราะฉะนั้นเราปฏิบัติไปปฏิบัติมา ยิ่งอยู่คนเดียวเนี่ยสำคัญ ถ้าเรารักษาจิตรักษาใจไม่ได้มันจะไปพาเราไป ทำให้เราเตลิดเปิดเปิงควบคุมตนเองไม่อยู่ พอควบคุมตนเองไม่อยู่ บางทีมันจะพาให้เราเสียหายมาก เสียหายหนัก เสียหายมาก เสียหายหนัก บางทีใครพูดอะไรบอกอะไรก็ บางทีมันจะไปตามแต่ความคิดเจ้าของ หลงว่าคิดว่าเจ้าของทำถูกทาง เขาบอกให้ละ เขาบอกให้หยุดก็ไม่หยุด มีแต่จะตามไปตามไปกับเขาเนี่ย ตามความคิดที่มันเป็นกิเลส อันมีราคะโทสะโมหะ มานะทิฏฐิมันจะพาเราไป เพราะฉะนั้นต้องตัดให้ไวนะ ต้องรีบตัดให้ไวจิตเนี่ย จิตมันมีราคะ มันมีโทสะ มันมีโมหะ จิตที่มันฟุ้งซ่าน จิตมันที่วิตกวิจารณ์ จิตที่มันพาเราไปสู่ภพภูมิต่างๆ พยายามกำกับควบคุมให้ดี รักษาจิตรักษาใจไว้ให้ดี อย่าไปหลงพูดอันเป็นดินน้ำลมไฟที่มันเกิดทางกายทางจิตของตน เพราะฉะนั้นจิตที่มันคิดเนี่ยต้องพยายามมีสติ ระมัดระวัง ระวังตั้งสติ ต้องระวังตั้งสติไว้ ถ้าเราระวังตั้งสติ มันคิดก็สักว่าคิดเนาะ มันรู้ก็สักว่ารู้หน่อย หรอ รู้หนอ รู้หนอ เห็นหนอ พอรู้หนอเห็นหนอ มันก็สักว่ารู้ สักว่าเห็น เพราะว่ารู้เห็นมันก็แค่เกิดกระดับเท่านั้นนะ รู้แล้วเห็นแล้วมันก็แค่เกิดกระดับลง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็น